สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ มีน้องๆคนไหนกินข้าวเช้าแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กินก็ไปกินด้วยเด้อ และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะสอนน้องๆนะคะ รับกระโปรงสีเขียวยาวๆแบบนี้นะคะเขาแจกทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น ส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำปีกอินทรีอย่าลืมไปทำด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของเหลือแค่ หกพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่รีบทำมันจะหมดก่อนเด้อ พี่แป้งชมทำคลิปไว้ให้น้องแล้วแต่เมื่อคืนนะคะ ไปย้อนดูได้นะ ส่วนอันนี้นะคะน้องๆเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ที่บัญชี Roblox อายุไม่ถึง สิบสาม ไม่สามารถเข้าไปเล่นใน map map นี้ได้นะจ๊ะ และเมื่อน้องๆเข้ามาหาขวามือของน้องๆมีให้น้องๆไปเล่นมินิเกม น้องๆต้องทำการเล่นมินิเกมก่อนนะคะ ซึ่งมินิเกมแต่ละมินิเกมเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีนะคะ และเมื่อน้องๆเสร็จแล้วนะคะหนึ่งมินิเกมเนี่ยมันก็จะขึ้น quest ว่าน้องๆนะคะเสร็จ quest แรกแล้วเรียบร้อย ซึ่งการที่น้องจะได้กระโปรงตัวนี้มาฟรีๆเนี่ยใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้น คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำการเล่นมินิเกมทั้งหมด สาม มินิเกมค่ะ ไม่จำเป็นต้องเล่นให้ชนะนะคะน้องๆเพียงแค่เข้าร่วมเล่นมินิเกมก็พอ พอน้องๆเล่นเสร็จปั๊บก็สามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย ใครที่ได้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ